สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบังแจ๊ค ตอบตรงเป็นมือมืดปริศนาจริงแม่แตงโมมีเอี่ยวหรือเปล่าล่าสุดบังแจ๊คเปิดใจกับรายการถกไม่เถียงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ยอมรับว่าตนเป็นคนโพสต์จริงและได้รับการยินยอมจากแม่แตงโมแล้วโดยเจ้าตัวเผยว่ายอมรับโทรศัพท์แตงโมนิดาอยู่ที่ผมครับคุณแม่เป็นคนส่งให้ส่งให้เองถามว่ามีอะไรแลกเปลี่ยนไหมคือไม่มีใครโอนเงินให้ใครหรอกครับไม่ได้ต้องการเงินผมขอถามว่าใครปล่อยข่าวว่าคุณแม่รับเงินจากผมรายงานจากตำรวจหรอผมได้ยินว่าตำรวจปล่อยข่าวแบบนี้คุณแม่รับเงินยืนยันไม่มีการรับเงินสาเหตุที่คุณแม่ส่งโทรศัพท์ให้เพราะอยากให้กู้ข้อมูลให้เพราะมีข้อมูลที่ถูกลบข้อมูลสำคัญสำคัญก็กู้กลับมาได้บางส่วนมีคลิปกับข้อความที่ถูกลบไปเรื่องการโอนเงินการรับเงินรับงานก็ถูกลบไปเราก็กู้กลับคืนมาได้หมดแต่บางส่วนที่ยังค้างอยู่ก็ไม่น่าเกิน หนึ่งถึงสอง วันก็น่าจะกู้คืนมาได้หมดส่วนเรื่องคลิปวันเกิดเหตุที่คุณแม่บอกถูกลบไปก็พยายามจะกู้อยู่มันเป็นคลิปที่ไม่สุภาพของน้องโมแต่ขอชี้แจงตรงนี้นิดนึงตอนที่เราโทรหากระติกคือเราโทรหากระติกและรูปที่ลงไปในเพจ Happy Melon Official อันนั้นคือเพจหลักแต่เพจเล็กๆที่คนนำไปตัดต่อไม่ใช่เพจเราแต่เพจจากเราผู้ติดตามล้านห้าเราได้รับอนุญาตจากคุณแม่ก่อนที่จะนำไปลงยอมรับเป็นคนลงและได้รับการอนุญาตจากคุณแม่สิ่งที่เขาพูดมันไม่เหมือนกับในภาพเราเลยนำออกมาที่โทรหากระติกอันนั้นมันเป็นคลิปไม่สุภาพซึ่งโทรศัพท์เป็นของส่วนตัวเป็นความผิดสื่อกับกระติกที่นำไปลงให้เขาถ่ายยอมรับวันนั้นเป็นคนโทรไปหากระติกตอนนั้นส่งข้อความไปหาเขาอยากให้เขาพูดความจริงแต่พอเขารับเขาก็วางสายทันทีแต่ถึงเวลาแล้วสื่ออย่าเข้าข้างกับพวกนี้ไม่ได้ทำผิดอะไรจะเดือดร้อนอะไรยืนยันกระติกมีรหัสแตงโมและเล่นโทรศัพท์แตงโมตลอดเชื่อลบข้อมูลไปแล้วถามว่าจะคืนโทรศัพท์ให้แม่ไหมคือคุณแม่เต็มใจหากกู้ข้อมูลกลับมาได้หมดค่อยหาวิธีของเราว่าจะส่งข้อมูลกลับไปยังไงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ